ชมรมเรื่องผี โดย ลูกนกฮูก จำเริญ รัตนะ ตอนคำทำนาย มหาวิทยาลัยทำให้ชีวิตสมบูรณ์ เพราะ พ้นจากรั้วโรงเรียน ทุกคนก็ต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเอง การเรียนในระดับอุดมศึกษาไม่มีใครคอยจ้ำจี้จ้ำไชหากมัวหลงละเลงไปกับสิ่งยั่วยุรอบกายก็ยากที่จะคว้าปริญญาบัตรมาครอบครองได้ ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย ไม่ได้ให้แต่วิชาความรู้แต่ยังให้ประสบการณ์ชีวิตแปลกๆซึ่งส่วนใหญ่จะได้รับจากการเข้าร่วมกิจกรรมกับชมรมต่างๆ กิจกรรมยอดนิยมสำหรับพวกเราเห็นจะหนีไม่พ้นการออกค่ายอาสาพัฒนาชนบทเพราะนอกจากจะได้ทำประโยชน์ให้แก่ชาวบ้านและได้สัมผัสกับชีวิตผู้คนในชนบทแล้วพวกเรา ยังถือโอกาสได้เที่ยวไปทั่วในสถานที่แปลกหูแปลกตาอีกด้วย ปิดเทอมนี้ก็เช่นกัน ทางชมรมค่ายอาสาของมหาวิทยาลัยก็มีโปรแกรมไปออกค่ายที่หมู่บ้านกะเหลี่ยงอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โดยจะนำข้าวของเครื่องใช้ หนังสือและของเล่นสำหรับเด็กไปมอบให้แก่ชาวบ้านและจัดสร้างอาคารอเนกประสงค์ประจำหมู่บ้าน เมื่อชมรมเปิดรับสมัครก็ปรากฏว่ามีนักศึกษาสนใจไปออกค่ายมากถึงเกือบ30 คน หลิน เป็นน้องใหม่ปีหนึ่งของคณะมนุษยศาสตร์ นี่ถือว่าเป็นประสบการณ์การออกค่ายครั้งแรกในชีวิต หลินกับเพื่อนๆอีก4 คนไปลงชื่อกับเขาด้วยเพราะว่าอยากทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ในช่วงปิดเทอม และอีกอย่างหนึ่ง หลินกับเพื่อนไม่เคยไปแม่สอดมาก่อน ยิ่งหมู่บ้านกะเหลี่ยงด้วยแล้วก็ในชีวิตไม่คิดว่าจะได้ย่างกายเหยียบเข้าไปได้เลย พี่ๆที่ชมรม นัดหมายให้ทุกคนมาฟังการปฐมนิเทศและรับเอกสารกำหนดการเดินทางที่จะไปออกค่ายในอีก 2-3 วันข้างหน้า ในวันปฐมนิเทศเมื่อฟังรายละเอียดต่างๆตลอดจนการแบ่งสรรหน้าที่การทำงานแล้ว บ่ายวันนั้น เพื่อนๆชวนกันไปเที่ยวที่ห้างสรรพสินค้าย่านสยามสแควร์ หลังจากเดินเข้าร้านนู้นออกร้านนี้ได้สักพักหนึ่ง เพื่อนของหลินคนหนึ่งก็ได้เสนอขึ้นมาว่า พวกเธอเคยดูหมอไพ่ยิปซีกันหรือเปล่า พี่ฉันน่ะเขาบอกว่าแม่นมากเลยนะร้านอยู่แถวๆนี้แหละ สนใจไหมล่ะ ไม่มีใครออกเสียงค้านเลยสักคน เพราะว่าเรื่องการดูหมอดูดวงนั้นเป็นกิจกรรมยอดนิยมของสุภาพสตรีส่วนใหญ่อยู่แล้ว หลินถูกเพื่อนๆยุให้ดูดวงเป็นคนแรก หมอดูไพ่ยิปซีที่หลินเข้าไปนั่งตรงหน้าเป็นชายวัยกลางคน เมื่อตกลงเรื่องราคาค่าดูเป็นที่เรียบร้อย หมอดูวัยกลางคนท่านนั้นก็ยื่นไพ่สำรับหนึ่งมาตรงหน้าของหลิน ขอให้คุณสับไพ่แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าต้องการรู้เรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้าง เสร็จแล้วก็ตัดไพ่ด้วยมือซ้าย เลือกไพ่แล้วก็ส่งมาให้ผม10 ใบ หลินทำตามคำสั่ง หมอดูรับไพ่ไปเรียงไว้บนโต๊ะ แล้วหงายไพ่ขึ้นมาทีละใบ ปรางอธิบายความหมายให้รู้ ดูเหมือนว่าไพ่ที่หลินเลือกนั้น จะให้ความหมายที่ไม่ค่อยจะดีนัก ใบต่อไปนี้เป็นไพ่ซาตาน และไพ่หอคอยที่พังทลาย คำทำนายตามหน้าไพ่ คุณอาจประสบกับโชคร้ายหรือได้รับอันตราย หมอดูวัยกลางคนกล่าวเสียงเข้ม เหลือบตาขึ้นมองเหมือนกับจะประเมินปฏิกิริยาของหลิน เมื่อเห็นหน้าหลินนั้นมีสีหน้าไม่ค่อยจะดีนัก จึงไม่ได้ขยายความต่อหากเตือนหลินไปว่าช่วงนี้ คุณกำลังมีเคราะห์ จะทำอะไรก็ขอให้คิดอย่างรอบคอบ แล้วก็ไม่ควรจะเดินทางไกล ยังไงถ้ามีเวลาก็ควรจะหาโอกาสไปไหว้พระ ขอให้พระท่านคุ้มครอง หลินเป็นคนเดียวที่ดูหมอในวันนั้น เพราะเพื่อนๆได้ฟังคำทำนายไพ่ของหลินแล้วพากันขยาด ไม่มีใครกล้าที่จะดูดวงต่อ กลัวว่าถ้าเผื่อคำทำนายออกมาในทางลบแล้วแต่ละคนก็จะไม่สบายใจ วันรุ่งขึ้น หลังจากเรียนเสร็จแล้ว หลินเดินไปที่โต๊ะที่เพื่อนๆจับกลุ่มคุยกันอยู่ แก้วเปิ้ล เมย์ด้วย หลินเรียกชื่อเพื่อนๆหลินคิดว่าจะขอสละสิทธิ์ไม่ไปค่ายแล้วล่ะ อ้าวทำไมเลอหลิน เป็นเพราะคำทำนายไพ่ยิปซีเมื่อวานใช่หรือเปล่า แก้วร้องขึ้น หลินเนี่ยกลับไปทบทวนดูแล้ว เราไม่ควรที่จะฝืนคำทำนาย หลินเล่าให้กับคุณแม่ฟังท่านก็ไม่สบายใจไม่อยากจะให้เราไปไกลด้วยเหรอเพื่อนๆคงไม่ว่านะที่หลินขอเปลี่ยนใจกลางคันแบบเนี้ย ว่า อย่างนี้ก็หมดสนุกกันเลยสิไปไม่ครบแก๊ง เราว่าอย่าเอาจริงเอาจังกับหมอดูไพ่ยิปซีเลยนะ หมอดูคู่กับหมอเดา หลินไม่เคยได้ยินเหรอไง เมทวง เพื่อนๆพยายามหว่านล้อมอยู่ทั้งวันจนหลินใจอ่อนรับปากว่าจะพยายามไปค่ายด้วยให้ได้ตามสัญญาที่เคยให้ไว้กับเพื่อนๆเมื่อถึงวันเดินทางหลินบอกกับคุณแม่ว่าจะไปค้างบ้านเพื่อนสัก 2-3 วันเพื่อไปทำรายงาน คุณแม่ของหลินนั้นถูกลูกสาวอ้อนหนักเข้าก็ใจอ่อนเอ่ยปากอนุญาตแต่ใจนึกหวาดหวั่นอย่างไรบอกไม่ถูก หวนนึกถึงคำทำนายของไพ่ยิปซีที่ลูกสาวเล่าให้ฟังทีไรก็ไม่สบายใจที่นั่นเธอจึงไปหยิบผ้ายันสีแดงจากโต๊ะหมู่บูชาพระมาผืนหนึ่ง แล้วส่งให้หลินพร้อมกับกำชับลูกสาวให้พกติดตัวไว้ตลอดเวลา ผ้ายันผืนนี้เธอได้มาจากพระอาจารย์ชื่อดังในวัดแถวย่านฝั่งธน เธอเชื่อในอานุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะสามารถคุ้มครองลูกสาวของตนได้ นักศึกษาที่จะไปออกค่ายมาพร้อมกันที่หน้าชมรม และขึ้นนั่งประจำที่บนรถบัส รถออกเดินทางในเวลา 21:30 น.ตลอดการเดินทางนั้น หลินรู้สึกตัวเองได้ทำผิดเธอไม่ควรที่จะพูดปดไปกับแม่ คืนนั้นหลินไม่สามารถที่จะข่มตาให้หลับได้ ในห้วงความคิดมีแต่เรื่องราวของคำทำนายของไพ่ยิปซีทั้งกังวลว่าแม่จะโกรธและเป็นห่วงมากเพียงใดหากทราบความจริง หลินมีอาการปวดศีรษะอย่างแรงจนต้องกินยาระงับความปวด รถบัสมาถึงจังหวัดตากเมื่อเวลา 6 โมงเช้า แวะจอดที่ตลาดเช้าปล่อยให้ทุกคนนั้นลงไปกินข้าวแล้วเข้าห้องน้ำห้องท่าก่อนที่จะเดินทางต่อ หลินยังคงมีอาการปวดศีรษะอยู่และก็รู้สึกอ่อนเพลียจากการอดนอนจึงบอกเพื่อนว่า จะขอแยกคณะเพื่อที่จะเดินทางกลับกรุงเทพไม่ได้นะหลินเดินทางคนเดียวมันอันตรายจะตายไปพวกเราไม่ยอมให้หลินกลับกรุงเทพหรอก แก้วห้ามเสียงแข็ง เพื่อนสาวอีกคนหนึ่งก็พลอยผสมโรงไปด้วย มาถึงขนาดนี้แล้วจะหันหลังกลับได้ยังไงล่ะหลินอีกอย่างหนึ่งถ้าหลินกลับไปตอนเนี้ยคุณแม่หลินก็ทราบสิว่าหลินเนี่ยไม่ได้ไปค้างบ้านเพื่อน หลินฟังคำของเพื่อนแล้วก็นึกลงโทษตัวเองว่านี่คงเป็นผลของการพูดโกหก หลินจำเป็นที่จะต้องทำตามคำทักท้วงของเพื่อนเพราะไม่อยากให้เรื่องนั้นบานปลายไปใหญ่ เธอจึงพยายามกินโจ๊กรองท้อง กินยาแก้ปวดไปอีกเม็ดหนึ่งแล้วจึงขึ้นไปนอนบนรถบัสหลินหลับสนิทจนไม่รู้ว่ารถแล่นออกจากตัวจังหวัดตากไปตั้งแต่เมื่อไหร่มารู้สึกตัวก็เมื่อรถนั้นมาถึงปากทางขึ้นเขา ซึ่งเป็นถนนเล็กๆลัดเลาะไปตามไหล่เขาณบริเวณนั้นทุกคนต้องลงจากรถบัสและช่วยกันขนสัมภาระจากรถบัสไปไว้ท้ายรถกระบะที่จอดเรียงรายไว้อยู่ข้างหน้า หลินได้รับอภิสิทธิ์ให้ไปนั่งด้านหน้าคู่กับคนขับรถโดยไม่ต้องช่วยขนสัมภาระต่างๆหลินรู้สึกดีขึ้นเนื่องจากได้หลับสนิทในรถบัสเกือบ2 ชั่วโมงและอีกทั้งบรรยากาศของขุนเขายามนี้ก็สร้างความสดชื่นให้แก่หลินอย่างมาก เสียแต่การเดินทางด้วยรถกระบะไปบนถนนแคบๆนี่ออกจะทุลักทุเลไม่น้อย เนื่องจากสภาพถนนเป็นดินลูกรังมีแต่หลุมเล็กหลุมใหญ่มากมาย รถกระบะวิ่งโคลงเคลงโคลงเคลงไปมาตลอดทาง พวกที่นั่งกระบะหลังก็เหมือนว่าจะถูกจับเขย่าตลอดเวลาต้องนั่งเกร็งตัวเมื่อยแขนเมื่อยขากันไปตามๆกันหลังจากใช้เวลาเดินทางชั่วโมงกว่าคณะนักศึกษาก็มาถึงหมู่บ้าน ทุกคนกระโดดลงจากรถด้วยความโล่งใจ เหยียดแข้งเหยียดขาที่แสนจะขบเมื่อย ที่บริเวณสนามหญ้าหน้าโรงเรียนซึ่งอยู่ด้านหน้าหมู่บ้านทุกคนก็ได้พบกับหัวหน้าหมู่บ้านกะเหรี่ยงที่เรียกสั้นๆก็ว่า อะคู ทั้งนักศึกษาและชาวบ้านมาประชุมรวมกัน ประธานชมรมค่ายอาสาชี้แจงถึงกิจกรรมพัฒนาหมู่บ้านที่จะต้องทำในแต่ละวัน และทบทวนหน้าที่ความรับผิดชอบของแต่ละคนรวมถึงแบ่งกลุ่มกันเข้าพักกับครอบครัวชาวกะเหรี่ยง กลุ่มละ4 คน ครอบครัวของกะเหรี่ยงต้อนรับนักศึกษาด้วยความกระตือรือร้นอย่างยิ่ง บ้านแต่ละหลังนั้นได้เตรียมที่นอนหมอนผ้าห่มไว้กับผู้มาเยือนอย่างครบครัน บ้านกะเหรี่ยงนั้นเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวที่ยกพื้นสูง ส่วนใหญ่ก็จะมีห้องโล่งๆห้องเดียวแต่บางบ้านอาจกั้นเป็นห้องเล็กๆ 2-3 ห้อง ใต้ถุนบ้านนั้นใช้เป็นที่เลี้ยงไก่เก็บอุปกรณ์ทำไร่ครกตำข้าวแล้วก็มีแคร่สำหรับนั่งพักผ่อน หมู่บ้านนี้ยังไม่มีน้ำประปาหรือว่าไฟฟ้า ดังนั้นเมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าชาวบ้านก็จะจุดตะเกียงเจ้าพายุให้แสงสว่างชาวกะเหรี่ยงนั้นไม่นิยมการอาบน้ำ แต่ด้วยเหตุที่มีคณะนักศึกษาเดินทางมาออกค่าย ชาวบ้านจึงสร้างห้องน้ำชั่วคราวขึ้นโดยใช้ใบจากสานเป็นฉาก แล้วประกอบด้วยผนังสี่ด้าน กั้นเป็นที่อาบน้ำ และได้ช่วยกันหาบน้ำจากลำธารที่อยู่ไกลออกไปประมาณ800 เมตรมาใส่ไว้ในถังให้นักศึกษาได้อาบกัน วันแรกในหมู่บ้านกะเหรี่ยง นักศึกษาทุกคนยังไม่ต้องทำกิจกรรมใดๆได้แต่เดินเที่ยวชมรอบๆหมู่บ้านซึ่งอยู่กลางหุบเขา ธรรมชาตินั้นยังสมบูรณ์อากาศบริสุทธิ์สดชื่นมากมีพันไม้แปลกๆที่ไม่เคยเห็นที่อื่นมาก่อน หลินเองก็เพลิดเพลินกับบรรยากาศที่แสนจะงามรอบตัวจนลืมความกังวลเรื่องราวของคำทำนายจากไพ่ยิปซีไปซะหมดสิ้นขณะที่หลินและเพื่อนๆนั่งคุยกันอยู่บนเนินเขาด้านหลังของหมู่บ้าน อาคูก็เดินตรงเข้ามายังหลินแล้วถามว่า เฮ้น้องสาวมีผ้าสีแดงพกติดตัวมาด้วยใช่ไหม หลินพยักหน้ารับด้วยสีหน้างุนงงคนตกใจ อาคูรู้ได้ยังไงเพราะแม้กระทั่งเพื่อนสนิทก็ยังไม่รู้เลยว่าหลินนั้นพกพยันติดตัวมาด้วย ท่านผู้เฒ่าซึ่งเป็นผู้นำแห่งดวงวิญญาณประจำหมู่บ้าน ฝากมาบอกว่า ให้พกผ้าสีแดงผืนนั้นติดตัวไว้ตลอด อย่าให้ห่างกาย พูดจบ อาคูก็เดินจากไป ปล่อยให้หลินและเพื่อนๆนั้น งุนงงสงสัย ว่าท่านผู้เฒ่าของหมู่บ้านรู้เรื่องผ้ายันสีแดงได้อย่างไร คำแนะนำนั้นท่านผู้เฒ่าต้องการสื่ออะไรให้กับหลินทราบกันแน่ ตกเย็น เจ้าของบ้านตระเตรียมอาหารไว้หลายอย่าง เพื่อเลี้ยงต้อนรับสมาชิกใหม่ที่จะมาพักอาศัยอยู่ด้วยเป็นเวลา2 วัน อาหารมื้อแรกนั้นกินกันใต้แสงตะเกียงและแสงจันทร์ของคืนเดือนหงาย ข้าวสวยที่เจ้าของบ้านหุงให้กินเป็นเม็ดสีเหลืองนวล มีความเหนียวกว่าข้าวหอมมะลิเล็กน้อย ส่วนกับข้าวนอกเหนือจากจะปรุงให้มีรสชาติใกล้เคียงกับที่คนเมืองกินแล้วก็ยังมีผักป่าหลายๆชนิดจิ้มกับน้ำพริกกะเหรี่ยงที่ชาวบ้านตั้งใจปรุงให้เป็นพิเศษทุกคนลงมือกินอย่างอร่อยอร่อยกินไปชวนเจ้าของบ้านคุยไปเป็นการกระชับสัมพันธไมตรีระหว่างนักศึกษากับชาวบ้าน หลังจากกินข้าวกันอิ่มหนำสำราญแล้วและนั่งสนทนากันไปพลางจิบน้ำสมุนไพรร้อนๆเป็นเวลาพอสมควรทุกคนก็จึงขอตัวไปพักผ่อนและก็เป็นโอกาสที่จะได้เอนหลังหลับตาเต็มตาหลังจากต้องนอนคอแข็งมาบนรถบัสเมื่อคืนวาน หลินรู้สึกเพลียมากกว่าคนอื่นจึงขอเพื่อนๆนั้นเข้าไปนอนด้านในสุดติดกับผนังห้อง หลินไม่ทราบว่าตัวเองนั้นหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ มารู้สึกตัวขึ้นมากลางดึกเพราะว่าได้ยินเสียงของผู้หญิงร้อง เธอ เธอ หลินซึ่งนอนตะแคงหันหน้าเข้าหาผนัง ลืมตาตื่นขึ้นแต่แรกเธอยังมองไม่เห็นอะไรหากเมื่อสายตาชินกับความมืดเธอก็ต้องกรีดร้องออกมาอย่างเต็มเสียง เสียงนั้นทำลายความสงบเงียบของขุนเขาปลุกให้คนในบ้านรวมทั้งคนอื่นๆในหมู่บ้านให้ตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจหลายคนรีบเดินตรงมายังที่บ้านของหลินพักอยู่ภาพที่ทุกคนเห็นก็คือ หลินใช้มือสองข้างปิดหน้าปิดตาตนเองไว้เอาแต่ร้องไห้ไม่ยอมเล่าว่าเกิดอะไรขึ้นจนเวลาผ่านไปสักครู่หลินจึงเล่าเหตุการณ์ให้ทุกคนฟัง หลินหลับไปสักพักหนึ่งจู่ๆก็ได้ยินเสียงผู้หญิงมาเรียกเธอเธอที่ข้างหู หลินก็เลยลืมตาขึ้นพอลืมตาขึ้นมาก็เห็นหน้าของผู้หญิงนั้นลอยออกมาจากฝาหลินเล่าปรางร้องสะอึกสะอื้นไปปรางนักศึกษาแต่ละคนนั้นหันมามองหน้ากัน ต่างเริ่มรู้สึกหนาวๆร้อนๆแอบคิดในใจว่าการออกค่ายครั้งนี้ชักจะไม่ค่อยสนุกซะแล้ว ประธานชมรมรีบพูดให้กำลังใจว่า ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่มีอะไรแล้ว น้องหลินน่ะอาจจะตาฝาดไปก็ได้ให้น้องหลินนอนตรงกลางก็แล้วกันนะเพื่อนที่นอนข้างๆอ่ะจะได้คอยดูแลตอนนี้เพิ่งจะ5 ทุ่ม กลับไปนอนต่อกันเถอะปะนักศึกษาต่างคนต่างแยกย้ายกลับไปนอน เมย์ ซึ่งจะต้องนอนเป็นผู้ติดฝาออกรู้สึกหวาดหวาดไม่ได้แต่ก็ต้องยอมทำเพื่อเพื่อนทุกคนนอนกันเงียบกริบและหลับไปในที่สุด หลินกินยาแก้ปวดไป1 เม็ดแล้วก็ผล็อยหลับไปด้วยฤทธิ์ยา แต่แล้วก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อได้ยินเสียงเรียกแบบเดิมหลินรู้สึกตัวดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกต่อไปจึงจับมือเพื่อนที่นอนขนาบทั้งซ้ายและขวาไว้อย่างแรงหวังว่าให้เพื่อนนั้นตื่นขึ้นมาแต่ทั้งสองนั้นไม่รู้สึกตัวยังคงนอนนิ่งอยู่ หลินจึงหันศีรษะไปมองเพื่อนทางด้านซ้าย จังหวะนั้นเพื่อนก็พลิกตัวหันหน้ากลับมาหา แต่ใบหน้าที่หลินเห็นนั้นไม่ใช่เพื่อนตนแต่เป็นใบหน้าอันน่าเกลียดน่ากลัวของผู้หญิงอีกคนหนึ่ง หลินทำอะไรไม่ได้แม้แต่จะลุกหนีไม่รู้ว่าเรี่ยวแรงหายไปไหนหมด เธอพยายามรวบรวมพลังอีกครั้งแล้วหันหน้ากลับไปอีกทางทางด้านขวาแต่ใบหน้าที่หันไป มันไม่ใช่ใบหน้าของแก้วแต่มันเป็นใบหน้าของใครก็ไม่รู้ขาวซีดน่ากลัวหลินพยายามที่จะกรีดร้องอย่างสุดเสียง ซึ่งก็ได้ผลทุกคนตื่นขึ้นมากันหมดแล้วก็รีบรุดมาดูอาการของหลินเมื่อทุกคนมาถึงเจ้าของบ้านก็ได้จุดตะเกียงเอาไว้ที่ห้องนอนของหลินถึง3 ดวงเพื่อเพิ่มความสว่างเธอซบไหล่เพื่อนคนหนึ่งอยู่ร้องไห้สะอึกสะอื้นตลอดเวลาพร่ำพูดแต่ว่าหลินอยากกลับบ้านหลินอยากกลับบ้านแม่จ๋าช่วยหลินด้วย เพื่อนๆพาหลินนั้นออกจากบ้านหลังนั้นย้ายไปยังห้องเรียนในโรงเรียนที่หน้าหมู่บ้านแล้วทุกคนก็นั่งล้อมตัวหลินไว้มีตะเกียงจุดไว้ทั่วบริเวณ ไม่มีนักศึกษาคนใดรู้สึกง่วงนอนอีกแล้ว อาคูเดินตรงเข้ามาในห้องเรียนพร้อมกับยื่นผ้ายันสีแดงให้แก่เพื่อนหลิน บอกให้นำผ้ายันนั้นใส่มือหลินไว้ เรื่องแบบเนี้ย มันไม่น่าจะเกิดขึ้น ถ้าน้องเขาเชื่อคำเตือนของผู้เฒ่า อาคูบอกว่าพบผ้ายันสีแดงดังกล่าวนั้นวางไว้บนชั้นเสื้อผ้าในห้องอาบน้ำชั่วคราวจึงได้รีบนำเอามาให้ ขณะที่เพื่อนๆกำลังส่งผ้ายันให้นั้นหลินก็ลุกพรวดพราดขึ้นมายืนแล้ววิ่งฝ่าวงล้อมของนักศึกษาหนีเตลิดไป เพื่อนทุกคนรวมทั้งอาคูนั้นรีบวิ่งตามไปอย่างเร็วแม้จะมีแสงจันทร์ข้างหน้าส่องพอให้เห็นทางบ้างแต่ทางที่เป็นเนินสูงๆต่ำๆทำให้เพื่อนๆนั้นติดตามไปไม่ทัน นี่ถ้าหลินวิ่งหายเข้าไปในป่าจะทำอย่างไรกัน ในที่สุด ทั้งหมดก็ได้พบหลินนั้นนอนหมดสติอยู่ที่หน้ากระท่อมหลังหนึ่งสุดท้ายของหมู่บ้านก่อนที่จะเข้าเขตป่าลึก กระท่อมหลังนั้นเป็นกระท่อมของผู้เฒ่าซึ่งเป็นหมอผีท่านทราบอยู่แล้วว่าหลินกำลังประสบเคราะห์ร้ายดวงวิญญาณที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรจ้องหาโอกาสที่จะทำร้ายหลิน ดีว่าท่านผู้เฒ่านั้นทราบเรื่องราวจากญาณพิเศษ วิญญาณร้ายนั้นจะชักนำร่างของหลินเข้าไปในป่าลึก จึงออกมายืนขวางทางไว้ แล้วใช้ไม้เท้าชี้ไปที่บริเวณหน้าผากของหลิน วิญญาณที่ครอบงำจิตใจของหลินอยู่จึงหนีออกจากร่างหลินไป สตาฟชมรมรีบโทรศัพท์ติดต่อคุณแม่ของหลินเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับหลินให้ฟังโดยไม่มีการปิดบัง คุณแม่หลินรีบเดินทางมายังอำเภอแม่สอดโดยเครื่องบินพร้อมกับพี่ชายของหลิน เพื่อนๆช่วยกันเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยละเอียดอีกรอบ คุณแม่ของหลินก็ไม่รอช้า รีบพาลูกสาวกลับกรุงเทพทันที การออกค่ายครั้งนี้ต้องล้มเหลวกันไปอย่างไม่เป็นท่าเพราะหลังจากคุณแม่หลินรับตัวของลูกสาวกลับไปแล้ว นักศึกษาคนอื่นๆต่างขวัญเสียไม่ยอมอยู่ทำกิจกรรมต่อไปทั้งหมดจึงตัดสินใจยกเลิกการออกค่ายเดินทางกลับกรุงเทพ และทางมหาวิทยาลัยให้หยุดพักการเรียนไป1 เทอมเพราะเมื่อกลับมาจากจังหวัดตากหลินยังคงมีอาการเหม่อลอยบางครั้งก็ร้องไห้ด้วยความหวาดกลัว คุณแม่ของหลินนั้นก็ใช้ความพยายามในการรักษาลูกสาวอยู่ราว1 ปี ด้วยแพทย์แผนปัจจุบันและด้วยทางไสยศาสตร์ ปัจจุบันหลินเรียนจบปริญญาตรีแล้วเธอทำงานและใช้ชีวิตอย่างคนปกติ และที่สำคัญหลินไม่เคยกลับไปดูหมอไพ่ยิปซีอีกเลยนับแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ก่อนจากขอฝากพุทธภาษิต เมื่อก่อนประมาทภายหลังไม่ประมาทเขาชื่อยังโลกนี้ให้สว่างเหมือนพระจันทร์พ้นจากเมฆหมอกฉะนั้น สวัสดี